เสียสละอินเทอร์เน็ตมาแต่งเพลงให้พวกเรานะครับพวกเราก็ ดีใจแล้วก็ ซาบซึ้งมากๆครับ
เพราะตอนนี้พวกผมมีซีรีส์ด้วยกันแล้วนะครับ ก็อย่าทิ้งกันกลางทางนะครับแบบดูกันด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าสุดท้ายพวกผม
เราเคว้งนะครับ
พวกเรามานั่งดูกันสองคนไม่เอานะครับแบบมาดูกันด้วยนะครับ ใช่ครับฝากกันด้วยนะครับ
การต้องเดินลำพัง กว่าจะเจอปลายทาง อาจไม่เหลือแรง ในก้าวไป กี่ร้อนหนาวที่เจอ กี่เมฆฝนที่เจอ แค่ข้างๆมีเธอ เธอ ทำให้ระหว่างทาง กลับดูสวยงาม โชคดีที่มีเธอมีคนที่มาเดินด้วยกัน แม้ อีกไกล กี่ร้อยพันไมล์ ขอบฟ้าที่เรามองอยู่คงต้องได้เจอสักวัน Good time with you.
ต่อให้ฟ้าเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่านานเท่าไหร หากพรุ่งนี้เปลี่ยนไป แต่รักไม่เปลี่ยนไป ตราบเท่าฟ้าสลาย
เธอทำให้ระหว่างทาง กลับดูสวยงา
มองเธอตรงนี้เสมอ ให้เธอจำไว้เสมอ
แม้ อีกไกล กี่ร้อยพันไมล์
แม้พรุ่งนี้จะเป็น
ขอบฟ้าที่เรามองอยู่คงต้องได้เจอสักวัน Good time with you.
รักสกายนานินะ
อะไรนะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินว่าอ้วมมากอะไรสักอย่าง วันที่สองละ ยัง รู้สึกเหมือนเป็นวันแรกอยู่เลย
ใช่
เนาะ
ไม่ร้องแล้วไม่ร้อง ครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่สองละแล้วก็ ผมมีความสุขมากผมรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปไวมาก รู้สึกว่า โคตรดีเลยทุกอย่างทุกโมเมนต์ที่ทุกคนแบบ ทำให้เรามีวันนี้จริงๆแบบว่า ไม่มีอย่างที่ผมพูดไม่มีทุกคนอ่ะไม่มีทุกคนแม้แต่คนที่ไม่ได้มาวันนี้คนที่อยู่ทาง live stream ที่บ้านนะคนที่ติดตามเราอยู่ห่างๆไกลๆอะไรเงี้ย พวกคุณโคตรมีความหมายกับพวกเราเลยนะครับ ผมแบบ ผมไม่รู้ว่า จุดๆนี้แบบ มันจะอยู่ไปอีกนานแค่ไหน แต่ณวันนี้ทุกเวลาเนี่ยที่ผมได้อยู่กับทุกคนได้อยู่กับสกายผมแบบโคตรมีความสุขผมบอกมันเกินฝันไปมากมันเกินทุกสิ่งทุกอย่างแบบ ผมไม่รู้จะต้องตอบแทนหรือขอบคุณยังไงกับสิ่งที่ทุกคนทำให้แบบ แม่งแบบ ขอโทษคำหยาบครับ
ไม่เป็นไร กูหยาบกว่ามึงมาเยอะละ
นั่นแหละครับ แบบทุกคนก็เก่งเหมือนกันแบบทุกคนสู้มาเพื่อผมสองคนเยอะมากผมรู้นะรู้ไหม ทุกคนแบบพยายามทำให้พวกผมสองคนแบบไปให้ถึงฝั่งฝันที่ทุกคนอยากให้พวกผมไปถึงพวกผมรู้นะ ว่าผมรู้ว่าทุกคนก็เหนื่อยแบบ พี่ๆทีมงานทุกคนก็เหนื่อยที่แบบพยายามทำทุกอย่างเพื่อพวกผมสองคนนะแบบ พวกผมรู้ทุกอย่าง ขอบคุณจริงๆขอบคุณวันนี้ผมก็ ขอขอบคุณอีกครั้งแล้วกันขอบคุณแบบ พี่ๆทีมงาน GMMTV ขอบคุณพี่ถาขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่แบบ เชื่อใจพวกเรามากๆขอบคุณที่ให้โอกาสขอบคุณพี่ฝนขอบคุณทีมงานกองถ่ายขอบคุณ ทุกอย่างที่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นขอบคุณภาพดีขอบคุณแบบ พี่ๆที่นาดาวที่เคยเลี้ยงสกายมาขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณพี่ยงที่คอย support สกายขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณที่ทำให้แบบโลกนี้แบบได้มาเจอกันขอบคุณแบบขอบคุณมาก ผมแบบ ไม่รู้จะตอบแทนไงแต่พวกผมสัญญาว่าแบบพวกผมจะทำให้ดีที่สุดและจะเดินไปด้วยกันให้ไกลที่สุดไม่ว่าจะวันหนึ่งจะต้องแยกกันหรือว่าวันหนึ่งแต่ว่าความรู้สึกของพวกผมไม่เคยแบบเปลี่ยนไปหรือแยกกันแน่นอนพวกผมสัญญา แบบอยากขอบคุณสกายด้วยขอบคุณมากแบบวันนี้ขอกอดทีนึงแบบแม่ง เหี้ย
เก่งมากเก่งมาก
กูอยากจะบอกว่ามึงเก่งมากแบบเนี่ยกูบอกแล้วมึงทำได้ดูดิโคตรเก่งเลยแบบ ใครบอกสกายทำไม่ได้ผมเถียงหัวชนฝาเลยผมพูดเลยใครบอกสกายเต้นไม่ดีมีลายเต้นเดียวบนโลกด้วยซ้ำอ่ะ แบบเนี่ยเพื่อนผมโคตรเก่งเลยเก่งจะตายแบบ นั่นแหละขอบคุณสกายที่แบบเริ่มเดินมาด้วยกันขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณจริงๆผม ครับขอบคุณมากขอบคุณพี่ๆนักแสดงด้วยนะครับขอบคุณป่าออฟขอบคุณน้องสตางค์น้องภูวินที่มาให้กำลังใจและน้องๆที่มาเมื่อวานเยอะมากขอบคุณที่มาดูคอนเสิร์ตพวกพี่ครั้งแรกถ้าแบบทำอะไรไม่ถูกใจขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยมาสอนกันข้างหลัง
ครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่ออฟพี่เตขอบคุณทุกคนที่แบบคอยสอน
ครับ ณนนท์ณนนท์
ณนนท์ด้วย ขอบคุณณนนท์ที่มาให้กำลังใจ
ไม่ใช่เก่งมากแล้วต้องบอกว่าเก่งที่สุดครับตอนนี้ ครับ
มาแล้วมา
ครับก็ อยากจะ ขอบคุณทุกอย่างนะครับขอบคุณ ทุกๆจุดเริ่มต้นในวงการของ นานินะครับขอบคุณพี่ก้องที่เป็นคนชักนำ
ครับ
ชักชวนให้นานิเข้ามาวงการบันเทิงขอบคุณ
ครับ
พี่ถา ที่ ตัดสินใจให้นานิมาเล่น F4 แล้วก็
ขอบคุณพี่โอขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่โอด้วย
ขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่โอใช่ไหมภาพดีทวีสุขนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณพี่น้อง F4
ครับ ขอบคุณ
ไบรท์วินดิว
ทุกคน
ทุกคนแล้วก็เอาตูทุกคน
ที่เคยผ่านในชีวิตผม ครับ
ที่ได้เล่นกับนานิมาทุกคนขอบคุณที่ทำให้นานิเติบโตมาเป็น นานิในทุกวันนี้แล้วก็เป็นแบบว่า better version เรื่อยๆจนในที่สุดวันนี้ก็ เป็นแบบว่า ไม่อยากใช้คำว่า the best แต่ก็เป็น the best the best ที่สุดสำหรับผมในตอนนี้แล้ว
ขอบคุณมาก
แต่ว่ายังเชื่อเสมอว่าในอนาคตนานี้จะ ก้าวไปได้ไกลกว่านี้คราวหน้าอาจจะแบบมีคอนเสิร์ตเดียวมีอะไร เป็นของตัวเองโชว์ศักยภาพของตัวเองได้เต็มที่
ขอบคุณมาก
ก็อยากบอกว่ากูเชื่อใจในตัวมึง แล้วก็เชื่อว่ามึงทำได้ ก็แบบอย่างที่เคยคุยกันว่ามันก็มีหลายคนที่แบบเคยสบประมาทมึงแต่วันนี้มึงก็แสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่ามึง ทำได้ 4,000 กว่าชีวิตเป็นพยานให้มึงได้พี่ถา พี่ๆทีมงานทุกคน
ขอบคุณครับผม
อยาก cheer up ให้มั่นใจในตัวเองเข้าไว้ ครับถึงแม้ว่ากูจะไม่มีความมั่นใจก็ตาม
เหมือนกันเหมือนกัน เอ้ย
ในตัวเองนะ
เก่งมากเก่งมาก
ครับแล้วก็
ที่ขาดไม่ได้จริงๆถ้า
ครับ
มันคอนจะไม่ดี ถ้าเราขาดทีมงานแดนเซอร์ไปเราต้องขอบคุณทีมงานแดนเซอร์ขอบคุณ
ครับ ขอบคุณทีมงานแดนเซอร์ทุกคน
พี่ๆทุกคนที่เต้นให้พวกเราอย่างเต็มที่ขอบคุณที่สอนพวกเราด้วยขอบคุณมากๆนะ
ครับ
ขอบคุณที่ทำได้เอาเลยครับ
ขอพูดอีกนิดได้ไหม
นึกได้พอดีอ่ะ
ครับเอาพูดก่อนครับคุณพูดก่อนผมจำได้
หมดแล้วครับเอาเลย
เอา ตายละ ครับก็ คือผมก็อยู่ในวงการมาก็ประมาณหนึ่งละ10 กว่าปีแล้วก็ เวียนว่ายตายเกิดมาเรื่อยๆครับแล้วก็มาถึงวันนี้ก็ดีใจเป็น อีกหนึ่งประสบการณ์ที่ ไม่ซ้ำกับที่ไหนแล้วก็ คาดไม่ถึงว่า วันนี้จะ ก้าวออกมาทำสิ่งนี้ แล้วก็ ต้อง เท้าความไปถึงตอนเซ็นสัญญา กับทาง GMMTV กับพี่ถานะครับก็ ตอนเข้าไปเซ็นเนี่ยอันนี้เล่าแบบ insight เลยนะ อยากรู้ไหม ตอนเข้าไปเซ็นแล้วก็คุยกับพี่ถาแล้วพี่ถาก็บอกว่าเนี่ยมีโปรเจกต์หนึ่งมาเสนอ คิดว่าน่าจะเหมาะกับสกายก็คือ High School Frenemy แล้วก็ พี่ถาก็บอกมาว่า อยากเล่นกับใคร
ไม่หานะเนี่ย
อะไรนะ
ไม่หานะเนี่ย
ไม่หารไม่หารไม่หารอันนี้เป็นความจริงใจอันบริสุทธิ์
ครับพูดเล่นเล่นเลยอ่ะ
ครับ ครับนั่นแหละก็พี่ถาก็ถามมาว่าคิดว่า เข้ากับใคร พี่ถาก็แบบลองพูดชื่อมา 3-4 คน แล้วก็ มีชื่อนานิโผล่ขึ้นมา แล้วผมก็รู้สึกว่าเคมีเข้ากันได้ แล้วก็ เคยเจอกันมาก่อนตามอีเวนต์ต่างๆแล้วก็พูดคุยแล้วรู้สึกว่าคือสัมผัสได้ตั้งแต่แบบแรกว่า มันเป็นคนที่แบบว่าจริงใจอ่ะคือเราอยู่ในวงการมาเยอะเราก็จะเจอคนมาหลายรูปแบบ แต่ว่าเห็นนานี้แป๊บเดียวก็รู้ว่า นั่นแหละคนที่จะมาเป็น partner กับเราเป็น นักแสดงเป็นมิตรภาพดีๆให้กับเราได้ก็ต้องขอบคุณพี่ถาด้วยครับที่ เชื่อใจ ใน เรียกว่าอะไรดีเคมีความ อะไรบางอย่างที่ไม่รู้ว่ามองเห็นได้ยังไงอาจจะเป็นออร่านะครับพี่ถา ขอบคุณที่เห็นออร่าความเท่กับความ bad bad ของพวกเรา
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็ ขอบคุณพี่ฝน วันนี้มาใช่ไหมพี่ฝน โอ้โห
มันมืดไม่เป็นไรครับ
มอง มืดเลย PM 2.5 ลง โอเค ขอบคุณพี่ฝนมาก ๆ ครับที่ กำกับซีรีส์เรื่อง High School Frenemy แล้วก็ตั้งใจกับ process ทุกขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่ เริ่มต้นมาจนถึงตอนจบ โอ๊ยมันทำไมวันนี้ผมพูดยาวแทนนานี้แล้วเนี่ย ครับผม ขอบคุณมากจริง ๆ ครับที่เคี่ยวเข็นพวกเรามา ให้พวกเราแสดงศักยภาพออกมาอย่างสูงสุดรู้ว่าพี่ๆทีมงานทุกคนเหนื่อยมากๆกับโปรเจกต์นี้นะครับ
ครับ
กินระยะเวลาแบบ 8 เดือน ก็อยากจะขอบคุณมากๆสำหรับความตั้งใจสำหรับเม็ดเหงื่อ ทุกเม็ด เม็ดเงินทุกบาทที่จ่ายให้กอง
ครับ
ได้ทำ production ดีๆออกมาให้ทุกคนได้เห็น
ครับ
เนาะ
ขอบคุณที่เลือกผมนะขอบคุณที่เชื่อใจผม อ่ะ เรามาถ่ายรูปความทรงจำนี้ ในอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับเก็บความทรงจำดีๆไปด้วยกัน
ครับ สักหนึ่ง
หนึ่งแชะ
ไม่เอา10แล้วกัน
ครับ